ฉันมีชื่อว่าแบร์ ฉันเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน ฉันย้ายมาเรียนที่ไทยได้ปีกว่าแล้ว เรื่องเรียนฉันปรับตัวได้เร็วพอสมควร แต่ว่าฉันรู้สึกเข้ากับเพื่อนใหม่ไม่ค่อยได้เลย ทุกคนทำอย่างกับฉันเป็นตัวประหลาด เพียงเพราะสีผิวที่ดำเข้มกว่าคนอื่น ฉันเลยกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนคบสักเท่าไหร่ อี ดำ หน้ายังกับผี มายืนยิ้มเกะกะอะไรตรงนี้ เอ อย่าไปว่าเขาสิ นี่ทุกคน ใครเอาเสื้อมาตากไว้ตรงนี้อะ <laughs> ตัวก็ดำ ยังกล้ามาเสนอหน้าให้พวกฉันเห็นอีก ดำขนาดนี้ ใช้ครีมอะไรไปก็ไม่ขาวละมั้ง
จู่ๆ เอเกิดนึกเล่นสนุกขึ้นมา แอบถ่ายคลิปวิดีโอฉันในขณะที่ฉันทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำ แล้วนำไปโพสต์ลงบนเฟซบุ๊กพร้อมกับแคปชั่นที่ว่า ทุกคนเคยเห็นเสื้ออึไหม นี่ไง กำลังอึ ฉันรู้อย่างนั้น ฉันเสียใจมาก ทุกคนที่รู้จักฉันและไม่รู้จักฉันก็ต่างกันมาคอมเมนต์ มาล้อเลียนกันอย่างสนุก โดยที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของฉันเลย OMG เสื้ออึได้ด้วยเหรอ
ไม่จริง
เห็นแค่ตาขาวอะ อย่างหลอน ไฟในห้องน้ำก็ช่วยเธอไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า คนไม่เห็น เห็นแต่เสื้ออะ ฮ่าฮ่าฮ่า
น่ากลัวมาก
คำพูดของพวกเขาทำให้ฉันรู้สึกสูญเสียความมั่นใจเป็นอย่างมาก ทำให้ฉันเริ่มรู้สึกไม่ชอบในสีผิวของตัวเอง จากที่ทุกครั้งฉันส่องกระจก ฉันมักจะภูมิใจในรูปลักษณ์สีผิวของตัวเอง แต่กลับกลายเป็นว่าฉันร้องไห้ทุกครั้งที่ฉันส่องมัน ฉันได้แต่ถามตัวเองว่า ทำไม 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 แค่สีผิวของฉันไม่ตรงตามค่านิยมของคนในสังคม มันทำให้ฉันกลายเป็นตัวประหลาดที่ทุกคนมองว่าน่าเกลียดได้ขนาดนี้เลยเหรอ สายตาและการกระทำที่ทุกคนมองมาที่ฉันเหมือนฉันไม่ใช่คน แม่คะ หนูอยากย้ายโรงเรียน
ทำไมล่ะลูก มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เพื่อนๆ ต่างล้อหนูว่า ดำบ้าง หน้าผีบ้าง แถมยังแอบถ่ายคลิปหนูตอนหนูทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำแล้วไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กด้วยค่ะ
เรื่องแค่นี้มันปกติอยู่แล้ว ที่คนสีผิวแบบหนูจะโดนเพื่อนล้อ แต่ถ้าลูกทำเป็นไม่สนใจสักอย่าง เดี๋ยวนานๆไปเขาก็ลืมและหยุดพูดกันเองนั่นแหละ
ฉันไม่คิดว่าจะได้ยินคำพูดเหล่านี้ออกจากปากของผู้เป็นแม่
ไปไปไปอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนได้แล้ว
แม่ฉันไม่เคยให้ความสำคัญกับความรู้สึกของฉันเลย แม่ได้แต่บอกว่าเรื่องแค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าเขาเหนื่อยเขาก็จะหยุดล้อไปเอง แต่สำหรับฉันมันส่งผลหลายๆอย่าง ยิ่งนานวันยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนในโรงเรียนมองฉันอย่างกับฉันเป็นตัวตลก มันทำให้โรงเรียนเป็นที่ที่ฉันไม่อยากไปมากที่สุด เห็นคลิปยัง เธอดังใหญ่แล้วนะ มีแต่คนขำเธอเยอะมากเลยอะ ได้เข้าไปอ่านมั้ย คนแชร์เยอะมากเลย เธอต้องขอบคุณฉันนะเนี่ย อ่ะ เธอเอาไปอ่านสิ ทุกคนพูดถึงเธอว่ายังไงบ้าง เป็นฉันใส่ปี๊บคลุมหัว ไม่กล้าออกไปไหนมาไหนแล้วล่ะ ฮ่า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  ในทุกๆวัน ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความกังวลในใจ ฉันไม่มีความสุขเลย ฉันรู้สึกอายและเสียใจมากๆ ฉันคิดว่าฉันแทบไม่มีที่ยืนในสังคมนี้แล้ว ทุกคนพูดและทำกับฉันเหมือนฉันไม่มีหัวจิตหัวใจ เรื่องนี้ทำให้ฉันคิดในเรื่องที่ไม่เคยแม้แต่อยากจะคิดมาก่อน ถ้าฉันหายไป ฉันอาจจะมีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ได้ ไม่ต้องมาทนรับรู้กับเรื่องอะไรแบบนี้อีก ลาก่อน โลกและผู้คนที่โหดร้ายกับฉัน หลังจากที่แบร์ได้ตัดสินใจกระทำในสิ่งที่เธอคิดว่าดีที่สุดสำหรับเธอแล้ว เอ บี ซี และทุกคนในโรงเรียนก็ต่างรู้สึกผิดและเสียใจที่เป็นต้นเหตุและมีส่วนร่วมในการคร่าชีวิตของคนคนหนึ่งไปอย่างไม่หวนคืน เพียงเพราะคำพูดสนุกปาก อยากจะขอโทษก็สายเกินไปเสียแล้ว และเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เป็นตราบาปติดตัวทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไปตลอดชีวิต เรื่องสนุกปากชั่วคราวของคนล้อ เป็นเรื่องจำฝังใจถาวรของคนฟัง ไม่ใช่แค่มีดเท่านั้นที่ทำให้คนเป็นแผล การพูดและพิมพ์โดยไม่คิดก็ทำให้เกิดความเจ็บที่ไม่เห็นแผล แต่บาดใจคนฟังเจ็บลึกยาวนานยิ่งกว่าแผลทางกายได้เหมือนกัน